Om shanti สวัสดีปีใหม่ คศสองพันยี่สิบสี่ ปีนี้มีสามถ้อยคำเพื่อกลับมาใส่ใจดูแลตนเองให้ได้ และก้าวไปสู่เป้าหมายก่อนใคร เพียงเมื่อดูแลตนเองได้ จึงให้ประโยชน์กับผู้คนทั้งหลายได้เช่นกัน ปีนี้ ขอให้มีความสุข สงบ และเบาสบาย ฟังอีกครั้ง ขอให้มีสามคำนี้ สุข สงบ เบาสบาย นี่คือสภาวะที่ทุกคนปรารถนา นี่คือสภาวะที่ทุกคนไขว่คว้า นี่คือสภาวะแท้จริงดั้งเดิมของทุกดวงวิญญาณ เบาสบาย เพียงใส่ใจ ให้มีความรู้สึก เบาสบาย นี่คือธรรมชาติที่ละเอียดอ่อน ชีวิตที่เป็นเช่นนางฟ้า ชีวิตของผู้ที่มีความเข้าใจ ผู้ที่กลายเป็นแสงของโลก เบาสบาย คือผลรางวัล คือของขวัญในยุคแห่งการบรรจบพบกัน เป็นเช่นนี้ได้ เพราะใส่ใจอยู่ในความสงบ ความสงบ มีความสงบได้ เพราะได้พบกับความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ คือสภาวะสมดุล คือสภาวะที่แท้จริงของทุกคน คือความนิ่ง จึงว่างจากสิ่งไร้สาระ จึงเงียบได้ แม้นอยู่ท่ามกลางเสียง และไร้ซึ่งเสียงของความคิดใดที่ไร้ประโยชน์ มั่นคงอยู่ในความนิ่ง ว่าง เงียบ เบาสบาย ในสำนึกที่บริสุทธิ์ เฝ้าดูทุกสิ่ง ทั้งดี และร้าย ที่ต้องเกิดขึ้นในละคร อย่างเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง อยู่เหนือการคาดหวังใด ไร้การตัดสิน วิพากษ์วิจารณ์ การเปรียบเทียบแข่งขัน เมื่ออยู่เหนือทุกสิ่งได้ด้วยเข้าใจสามจุด เข้าใจตัวฉัน พลังงานชีวิตที่บริสุทธิ์ เข้าใจพระเจ้า ดวงวิญญาณสูงสุด ที่เราเป็นเหมือนกัน เข้าใจละคร ที่สอนให้เรารู้จักกฎแห่งกรรม ตามวงจรเวลา เมื่อสามจุดอยู่ในการตระหนักรู้ได้ จึงได้อยู่ในสำนึกรู้ สภาวะเดียวกับพระเจ้า เมื่อพื้นฐานของทุกการกระทำนั้นมีสำนึกที่บริสุทธิ์ จึงมีความสุขเสมอ มีความสุข เพราะทุกความคิดคำพูดและการกระทำด้วยร่างกาย กลายเป็นประโยชน์ ประโยชน์ต่อการเปลี่ยนแปลงตนเอง เพื่อการสร้างสันสกาใหม่ เพียงกลับมาใส่ใจในตนเอง ทุกสิ่งจึงสะท้อน เพื่อจะเห็นและเปลี่ยนตนเองเท่านั้น เมื่อเปิดใจ พร้อมเสมอเพื่อเข้าใจ ให้อภัย ละวาง และไว้วางใจที่จะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความรักได้ จึงรู้ค่า และขอบคุณ ขอบคุณทุกคนทุกสถานการณ์ในทุกขณะอย่างไม่มีขีดจำกัด เพราะรู้ว่าทุกสิ่งนั้น กำลังนำทางฉันกลับคืนสู่เป้าหมาย จึงมีความพอใจ และหัวใจที่เป็นสุข ความรู้สึกพอใจและมีความสุข จากแสงของปัญญาที่บริสุทธิ์ จึงเป็นเครื่องมือปลดเปลื้องความทุกข์ ของทางโลก ขอให้ชีวิตในปีนี้ มีความรู้สึกเบาสบาย มีความสงบ และความสุขเสมอ Om shanti